เรียนท่านคณะกรรมการและอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับ กระผมชื่อนายพิชัยภูษิต คำชัย จบการศึกษาจากโรงเรียนอุทัยวิทยาคม จังหวัดอุทัยธานี จากสายการเรียนศิลป์สังคม วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแนะนำตัวต่อหน้าทุกท่าน เพื่อสมัครศึกษาต่อในสาขาวิชาการตลาด เหตุผลที่ผมเลือกบริหารการตลาดเพราะสาขาวิชาบริหารการตลาดเป็นสิ่งที่ผมสนใจมาโดยตลอด เพราะผมมองว่าการตลาดเป็นมากกว่าการขายหรือการโฆษณา แต่คือศาสตร์แห่งความเข้าใจผู้คนและศิลปะในการสร้างคุณค่า ความสนใจส่วนตัวของผมคือ ผมมีความสนใจและติดตามเทรนด์ใหม่ๆในโลกธุรกิจและดิจิทัลมาโดยตลอด การสร้างแบรนด์หรือพฤติกรรมผู้บริโภค สนใจเรียนรู้และพัฒนาทักษะการจัดการ การวางแผน การควบคุมและการตัดสินใจทางธุรกิจ สนใจในกลไกการทำงานขององค์กร การวิเคราะห์สถานการณ์ทางธุรกิจและการวางแผนกลยุทธ์ ผมชอบเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณทางการเงิน การวิเคราะห์งบประมาณ และการจัดการด้านการเงิน ผมเชื่อว่าการเรียนสาขาบริหารการตลาด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพแห่งนี้ จะมอบความรู้เชิงลึกในด้านกลยุทธ์และการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อเป้าหมายในชีวิตของผมให้ประสบความสำเร็จในการศึกษา ณ ที่แห่งนี้ ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะศึกษาในสาขาบริหารการตลาด และพร้อมที่จะทุ่มเทและเรียนรู้อย่างเต็มที่เพื่อเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพให้กับวงการการตลาดในอนาคตครับ กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งสำหรับโอกาสที่ได้แนะนำตัวในวันนี้ ขอบคุณครับ